ครับผมคนนิจิวะครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by Nobita นะครับ ช่อง YouTube ที่มียอดวิวบ้าคลั่ง ยอด sub ก็บ้าคลั่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะก็จะมีรถทำเงินอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่บอกตรงว่าไล่เก็บจะครบทุกสีแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับวันที่เราพบกันเนี่ยก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 มกราคม พศ 2565 แล้วนั่นเองนะครับ ก็เหลืออีกเพียงแค่ 7 วันกว่าๆก็จะสิ้นเดือนเข้าไปแล้วเนาะปลายเดือนเข้ามาทุกทีแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะเองก็รอผลของการสมัครงานกับบริษัทไทยออยล์อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะโทรมาตอนไหน แต่ก็ขอโทรมาแล้วก็ถ้าเขานัดสัมภาษณ์ที่โรงกลั่นก็จะไปนะครับ เพราะว่าอยากไปทำงานเต็มที่แล้วไม่อยากรอแม่เกษียณ <laughs> วันนี้พี่โนบิตะก็อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุตังปักอุบลกรุ๊ปครับ ก็หาง่ายครับโชว์รูมจะอยู่ติดกับถนนชยางกูลนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีใกล้ๆกับม.ราชภัฏนะครับก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูคลิปพี่จบแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เยอะๆด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่โนบิตะเองอยากได้ยอดวิวเยอะๆนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญครับก็จะเป็นเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับ ที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 ตัว Spark เกรด 1.9S เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา 577,000 บาทถ้วนนะครับ เป็นสีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกนะครับ ก็คงจะไล่เก็บครบทุกสีแล้วมั้งเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจเชิญครับด้านบนนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศแบบสั้นนะครับ เสาอากาศแบบมาตรฐานเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับ ที่บ่งบอกข้อมูลสำคัญข้อมูลทางเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ลองไปอ่านกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของกระจกบังลมหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสาร เมื่อเราเข้าไปนั่งก็จะทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับจังหวะได้นะครับ ยกขึ้นเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดกระจกได้ง่ายดายนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีรูฉีดน้ำที่บริเวณฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ที่มีการออกแบบยกสันให้สูงขึ้น เชื่อในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ Aerodynamic ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ multi-reflector หรือไฟหน้าตาเพชรนะครับ ถ้าเราเรียกกันแบบง่าย ๆนะครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟสูงไฟต่ำในโคมแบบนี้นะครับ ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็ล่างสุดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟเลี้ยวนะครับ ชุดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนะครับ ตัวหลอดก็จะเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ ก็สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะครับ โดยไฟตัดหมอกที่แนะนำให้ไปติดตั้งได้นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือไฟตัดหมอกของเกรด LDA นะครับ ก็นำไปใส่ตัว Spark 1.9S ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกตัว S ทั้งหลายก็ได้นะครับ เพราะว่า shape การจัดวางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูกลมกลืนนะครับ แล้วก็ออกแบบให้ลู่ลมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของน้องเขาก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงา Glossy Black นะครับ ตัดด้วยสีเทาตรงนี้เพิ่มความ เท่เพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีการเติมแต่ง Kevlar มาให้นะครับ ตรงนี้เนาะ รับกับ Kevlar ที่ช่องดักลมด้านล่างด้วยนะครับ เพิ่มความเท่เพิ่มความลงตัวนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของขุมพลังนะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ความจุกระบอกสูบ 1,898 ซีซีนะครับ หรือ 1,900 ซีซีนั่นแหละ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 110 กิโลวัตต์นะครับ หรือ 150 แรงม้านะครับ ก็ ให้พละกำลังอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์ออโตเมติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ MT ก็ย่อมาจาก Manual Torque Converter นะครับ AT ก็ย่อมาจาก Automatic Torque Converter นั่นแหละนะครับ ก็จำไว้ให้เข้าใจด้วยนะเล่าให้ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ coil spring พร้อมโช้คอัพแก๊ป นะมาพร้อมกับระบบบังคับทิศทางของพวงมาลัยใหม่นะครับ พร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลมากขึ้นโดยเครื่องยนต์นะจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อและเฟืองท้าย ให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่น คล่องตัวนะมาพร้อมกับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ 6 เมตรนั่นเองนะครับ พร้อมด้วยเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่นะครับ ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถนั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของแชสซีนะครับ ตัวแชสซีนะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าขึ้นรูปแบบ Reinforced นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งทนทานกว่าเหล็กธรรมดานะครับ รองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้น พร้อมกับเพิ่มคานตัดขวางนะครับ cross member นะครับมาให้ แล้วก็เพิ่ม cross section นะครับที่ช่วยลดอาการบิดตัวของตัวรถได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับยางนะครับ เบอร์ยางก็จะเป็น 215/70 R15 เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 15 นิ้วนะครับ ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมกับ คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นั่นเองนะครับ มานะครับก็จะเป็นในเรื่องของไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับ โคมไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีขาวนะครับเนี่ยต่อมาก็จะเป็นโลโก้ Spark นะครับ สีเทานะครับเนี่ย ก็บ่งบอกว่าเป็นรุ่นตอนเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับ วัสดุสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บอย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับครีบช่วยการทรงตัวนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบมุมกว้างอย่างนี้นะครับ ลดจุดบอดเวลาขับขี่ได้นะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ตามสไตล์ตัวรุ่นมาตรฐานนะครับ เนี่ย เปิดปิดง่ายครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับ แท่งเหล็กนะครับสำหรับกันไม่ให้สัมภาระนะครับ ที่เราบรรทุกหนักมากระแทกกระจกนะครับ โครงสร้างกระบะนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระนั่นเองนะครับ โดยโครงสร้างกระบะนะครับ แล้วก็โครงสร้างห้องโดยสารเนี่ยผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งดูดซับแรงกระแทกได้นะครับ ตัวกระบะท้ายนี้ก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับบรรทุกหนักโดยเฉพาะนะครับ มีตะขอเกี่ยวสัมภาระนะครับสำหรับใช้รัดสิ่งของมาให้ 12 จุดนะครับ ที่ประตูนะครับก็จะมี เหล็กกันกระแทกด้านข้างมาให้นะครับ เป็นคานเหล็กเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ก็จะช่วย ลดโอกาสนะครับ ลดโอกาสบาดเจ็บได้นะครับเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ก็จะเป็นแหนบหลังแบบแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับ แหนบใต้เพลานะครับเนี่ยก็จะเป็นแหนบ3แผ่นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวแหนบก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็ก กล้าแบบ long span นะครับ รองรับแรงบรรทุกหนักมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะครับยางอะไหล่ก็จะให้มาเบอร์เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบมาตรฐานเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะครับ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ เว้นแต่ว่าเราเสริมนะครับถึงจะมีมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือเปิดฝาท้ายนะครับ ต้องออกแรงหน่อยนะครับเพื่อนๆถึงจะเปิดได้นะครับนี่ ถ้าไม่ออกแรงก็เปิดไม่ได้นะครับ เนี่ยครับโห ปิดดังปึ้งเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นภายในและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ภายในตรงนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งคิ้วดาบนะครับ สีดำด้านพร้อมกับมือเปิดประตูสีดำมาให้นะครับ แล้วก็มีบุนุ่มนะครับที่บริเวณแผงข้างประตูตรงนี้นะครับทำหน้าที่เป็นที่พักแขนในตัวนะครับ L กับ R นะครับก็จะเป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้างนะครับ L ปรับข้างซ้าย R ปรับข้างขวานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ล็อกกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้โดยสารนะครับ ป้องกันไม่ให้เด็กเปิดกระจกไฟฟ้าเล่นโดยไม่ตั้งใจนะครับ มาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะครับ เนี่ย แล้วก็มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกผู้โดยสารนะครับเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ พร้อมกับมีช่องสอดเอกสารมาให้ลำโพงนะครับ ให้มาทั้งหมด 2 ตัวนั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นขอบชายล่างนะครับสำหรับ กันริ้วรอยนะครับ เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งแถวยาวนะครับ แบบ 60-40 นะครับ ปรับเอนได้นะครับ ก็ปรับเอนแบบนี้เลยนะครับ ตัวลักษณะเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบไวนิลนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติเนี่ยครับ ปรับสูงต่ำ นะครับ ตัวเบาะก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ หรือ AVEC นะครับทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ ลดอาการ เมื่อยล้าได้นะครับ โอบกระชับจริงๆนะครับ แล้วก็ที่บริเวณหน้าช่องแอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ที่วางขวดน้ำตรงนี้มาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นนะครับทำให้เครื่องดื่มเราเย็นได้ภายในอึดใจเดียวนะครับ เนี่ย ทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นตู้เย็นส่วนตัวนะครับ เมื่อเอาน้ำมาแช่ตรงนี้ก็จะมีไอน้ำเกาะที่ขวดนะครับ ถ้าเราขับรถไปนานๆนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับกล่องเก็บเหรียญนะครับ ใช้เก็บกุญแจก็ได้นะครับ ล่าสุดก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ต่อมานะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นกุญแจบิดสตาร์ทได้ทันทีเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุ ABS คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมาตรวัดนะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมหน้าจอ MID จอแสดงผลการขับขี่ นะครับ ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ บอกอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับ ก็ มีความเร็วรถเวลาวันที่นะครับ ตำแหน่งเกียร์ธรรมดานะครับ Genius Sport Shift ก็มีมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าปัดวัด ความเร็วนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่า ด้านล่างก็จะเป็นไฟเตือนและไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ ยูริเทน3ก้านนะครับ ปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกได้นะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะทำให้ดูนะครับ ปรับสูงกับปรับต่ำอย่างนี้นะครับ ดึงออกนะครับแบบนี้ ดึงเข้านะครับ ก็พอได้ที่แล้วก็ล็อกกลับที่เดิมนะครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะมาพร้อมกับวิทยุ CD MP3 ขนาด 1 ดินนะครับ ก็ใส่ CD ได้ 1 แผ่น แล้วก็มาพร้อมกับจุดต่อสำรองนะครับ Auxiliary นะครับ 3.5 ตรงนี้ แล้วก็ช่อง USB มีมาให้นะครับ ช่องใส่แผ่นตรงนี้ ตัวนี้ก็จะแสดง คลื่นวิทยุแล้วก็ได้เวลาได้แต่เวลานะครับ วันที่นี้ไม่ได้นะครับ วันที่ไม่มีนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ถาดวางของอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบปรับความเย็นแบบ Single Mode นะครับ ก็จะเป็นแบบ เลือกทิศทางลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออกใส่ตัวนะครับ ก็คือลมแอร์ก็จะออกมาหาเราอย่างเดียวนะครับ ถ้าหมุนมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นออก2ระดับเลย ก็คือใส่ตัวแล้วก็ลงที่เท้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ลงที่เท้าอย่างเดียวนะครับ ก็ ไม่ออกใส่ตัวนะ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับความเร็วของพัดลมแอร์นะครับ ระดับ 4 นี้ก็จะเป็นระดับสูงสุดเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ AC นะครับสำหรับเปิดปิดระบบทำความเย็นนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าเปิดแอร์แล้วทำไมแอร์ไม่เย็นฉ่ำให้ดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับ ความเย็นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ รูปรถเก๋งตัวนี้ก็เป็นอากาศหมุนเวียนนะครับ ก็คือลมแอร์ก็จะหมุนเวียนอยู่ภายในห้องโดยสารนี่แหละนะครับ ถ้าเราผลักมาซ้ายมือตรงนี้นะครับ รูปรถเก๋งตรงนี้ก็จะเป็นรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้ แต่ก็หมดห่วงด้วย High Efficiency Air Filter นะครับ สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟนะครับ ช่องจ่ายไฟอเนกประสงค์ DC 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับ ใช้เสียบต่อกล้องติดรถยนต์ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของมาให้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเลยนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ Overdrive 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็แรงฉุดลากที่สูงขึ้น ตอบรับทุกระดับความเร็วนะครับ มาพร้อมกับไฟบอกตำแหน่งเกียร์ Genius Sport Shift ที่บริเวณหน้าปัดด้วยนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการเข้าเกียร์ถอยหลังด้วย Reverse Ring นะครับ ก็สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็ยกขึ้น ก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีสัญญาณเสียงเตือนมาให้นะครับ แต่ถ้าเราโยกขึ้นก็จะเป็นการเข้าเกียร์ 1 แทนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ แบบนี้เลยยังไม่มีฝาปิดมาให้ ล่างสุดก็จะเป็นกล่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ใช้เก็บคู่มือสมุดรับประกันได้ แล้วก็มาพร้อมกับ Passenger Airbag นะครับสำหรับแสดงไม่ใช่สำหรับเปิดปิดการทำงานของ Airbag นั่นเองนะครับถ้าเรา off นะครับ ก็จะทำงาน 2 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรา on ก็จะทำงานเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่อย่างเดียวนะครับหน้าช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็ยังมีที่วางขวดน้ำขนาดเล็กมาให้นะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับไฟแสดงสถานะการทำงานของ Passenger Airbag นะครับเนี่ยถ้าตัวนี้ติดนะครับ ก็จะทำงาน 2 ลูก ถ้าตัวนี้ติดทำงานลูกเดียวนะครับ มือจับตรงนี้นะครับ มือจับตรงนี้ก็ให้มา 1 ตำแหน่งนะครับ ให้มาเฉพาะฝั่งผู้โดยสารเลยนะครับ ม่านบังแดดก็ให้มาถึง 2 ตำแหน่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีที่เก็บนามบัตรมาให้นะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสว่าง ไฟส่องสว่างไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ ถ้าเราเปิดประตูบานไหนไว้นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเราดันมาตรงนี้ก็จะเป็นการปิดนะครับ ถ้าเราผลักมาตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานเลยนะครับ ปิดประตูไฟก็ไม่ดับนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกมองหลังนะครับ ก็จะปรับแบบนี้เลยนะครับโอเคเนาะตัวเบรกมือนะครับ ก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวฐานเกียร์ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ความปลอดภัยนะครับก็จะให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้า 2 จุดแบบ SRS เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับ ปรับระดับได้ 4 ระดับ นะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมานะครับ ก็สามารถเสริมได้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะกับกิจการค้าขายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวกขนส่งต่างๆนะครับ ก็ลองดูกันได้ครับกับรุ่นนี้นะครับ ก็สุดท้ายพี่โนบิตะก็ขอขอบคุณอีซูซุตังปักอุบลด้วยนะครับผมถ้าสงสัยรถรุ่นไหนนะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็จะทิ้งช่องคอมเมนต์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ ใครอยากให้รีวิวรุ่นไหนโอเค พี่โนบิตะก็ขอตัวแล้วนะครับซาโยนาระครับ